มือใหม่อยากเริ่มต้นขายของออนไลน์ยังไงไม่ให้เจ๊ง ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยสนใจที่อยากจะมาทำออนไลน์ อยากจะมาขายของออนไลน์ เพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ดีแล้วก็เป็นทางรอดทางรวยทางเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้ ก่อนอื่นเลยโค้ชชิชาเนี่ยขายของออนไลน์มาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มที่จะมี Facebook เกิดขึ้นมาเลยเนาะ ตอนนั้นก็ยังแบบว่ายังอยู่บ้านเก่าอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังแบบเริ่มที่มาโพสต์ขายหน้าเฟซเลยนะ เอาแบบว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครใช้ Facebook ขายของกันนะ เป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ และตอนนี้อยากจะบอกว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ที่ไม่ให้เจ๊ง อยากรอดอยากรวยจริงๆเนี่ยโค้ชชิชาก็อยากจะมาแนะนำให้เนาะ ข้อแรกเลย อย่าเลือกสินค้าที่เป็นสินค้ากระแส เพราะว่าโค้ชชิชาเนี่ยเคยเจ๊งมาแล้วนะคะ จากการที่มีการชักชวนเนาะ แล้วก็เห็นว่าของนั้นอะขาดแล้วก็กำไรดี ของสินค้ากระแสหมายถึงอะไร อย่างเช่นเจลแอลกอฮอล์ ถุงมือ หน้ากากอนามัยแบบเนี้ย คือเป็นสินค้าที่มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นแค่บางช่วงที่ขาด เพราะมันเป็นกระแสหรืออะไรก็ตาม มันจะทำให้คุณอะเจ๊งได้หรือว่าขาดทุนได้ โค้ชชิชาเคยโดนตอนเมื่อโควิดมาแรกๆเนาะ มีเพื่อนมาชักชวนลงทุนนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยแมสขายดีมาก ก็ลงทุนไปนะ ห้าหมื่น กว่าบาทนะ ตอนนั้นคือแมสเนี่ยกล่องละแปดร้อย อีฉันก็ซื้อนะคะ แล้วก็สต็อกของไว้ พอสต็อกเสร็จปุ๊บแมสลงค่ะ ลงเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้กล่องละเท่าไหร่ล่ะก็ว่ากันไป ก็ปรากฏว่าก็ขาดทุนแล้วก็เจ๊ง ก็คือเจ๊งหมายความว่าซื้อของในราคาแพง พอเวลามันมีความต้องการสูงแต่ของมันขาด ของมันก็สูง แต่พอเราสต็อกเสร็จของมันเยอะ คือมันมีปริมาณล้นตลาด เขาเรียกว่า demand กับ supply เนี่ย มันไม่เท่ากัน มันก็ทำให้เราขาดทุนได้นะ เอาแล้วถ้าเกิดเราไม่เลือกสินค้ากระแส แล้วเราจะขายดีได้เหรอ บางคนเนี่ยเห็นว่าเป็นสินค้าขายดี แต่พอลงทุนไปแล้วปรากฏว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยหายผลิตสินค้าตัวใหม่ ก็ไม่ได้มาทำการโปรโมตตัวเดิมแล้วอ่าแบบเนี้ยเขาเรียกสินค้ากระแสเหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ต้องระวังดีๆ เพราะโค้ชชิชาก็เคยเจอเหมือนกัน เวลาเขาผลิตของเนี่ยเขาก็จะผลิตมาจำนวนจำกัด อย่างเช่น ห้าร้อย ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้น พอเขาประกาศโปรโมทโปรโมท พอเขาขายหมด ก็นั่นก็คือหน้าที่ของตัวแทนแล้วนะ แล้วหน้าที่ของเจ้าของแบรนด์คืออะไร ก็คือผลิตสินค้าชิ้นใหม่ไง แล้วตัวแทนทำยังไง ก็รับผิดชอบกันเอง แบบนี้ก็ระวังจะเจ๊งเหมือนกัน <laughs> อ่ะ แล้วข้อที่สอง ควรเลือกสินค้าที่เป็นสินค้าเฉพาะหรือหายาก เช่น มันไม่ใช่สินค้าที่ไปซื้อที่ไหนก็ได้อะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับคุณปะ เพราะว่ารู้ปัญหาเหล่านั้น แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเจอเหมือนเราเนาะ เราก็เลยเลือกที่จะทำสินค้าเพื่อสุขภาพ แล้วก็มุ่งเน้นคนที่รักสุขภาพ ก็คือทำแบรนด์สมุนไพรอย่างเดียวเลยนะ ก็เป็นแบรนด์สมุนไพรนะคะ ก็อยู่ในปัจจัยสี่อยู่แล้วเนาะ ยารักษาโรคหรือว่ายาสมุนไพร และตอนนี้ <laughs> อยากจะบอกว่าขายดีถล่มทลาย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะคะ ก็สิ่งนี้แหละที่ทำให้โค้ชชิชาก็ขายดีมากๆ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันทุกคน สามก็คือ ช่องทางการขายอย่าขายของหน้าเฟซอย่างเดียวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในตัวแทนของโค้ชชิชาเนี่ยก็จะสอนตลอดในเรื่องของแหล่งการขายนะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Ads นะคะ Marketplace หรือว่าในกลุ่มต่างๆ หรือว่าให้หาลูกค้าในเพจโดยที่แบบไม่ต้องยิง ad แล้วให้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ก็แค่นี้เองถ้าคุณเริ่มต้นที่จะมาขายออนไลน์เนี่ยคุณก็สามารถร่ำรวยแล้วก็สำเร็จได้โดยการที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเนอะเพราะโค้ชชิชาลองมาให้แล้วนะคะขอให้มีประสบการณ์ดีๆกับอาชีพการขายของออนไลน์นะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการขายของออนไลน์ด้วยเนาะจะได้มีรายได้ไปด้วยกันนะคะสำหรับตลาดตรงนี้หรือว่าโอกาสตรงนี้มันเป็นของทุกคนอยู่แล้วนะคะคุณโชคดีมากแค่ไหนที่ได้เกิดมาในสภาวะที่มีทุกอย่างนะเอื้ออำนวยเลยไม่จำเป็นต้องมี connection ไม่จำเป็นต้องมีนามสกุลดังๆแล้วก็ทุกอย่างฟรีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตช่องหรือว่าสื่อหรือของอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถเอามา apply ใช้สร้างให้คุณเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะคะโค้ชชิชาเจ้าของแบรนด์ดีท็อกซ์สมุนไพร เอ็กซ์ เอส วัน ค่ะ